ยำปลาหมึกเด้อจ้ายั่วๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินยำหมึกยำหมึก ใส่ทุกอย่างนะจ๊ะใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วก็มีกระเทียมโทนกระเทียมดองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็สิไปกินไปแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดให้ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋ากินกับข้าว กินกับข้าว เกดเธอไม่กินข้าวใช่ไหม
ใช่
กินกับข้าวไหม <laughs> ภาพมันก็สิแวบๆไปแวบๆมาเด้อพี่น้องกล้องมันบ่ค่อยดี
อืม
คลิปแรกที่นกทายอันลูกกินลูกหยีเนาะ ขอโทษนำเด้อจ้าพี่น้องจ้าพอดีว่าเสียบไมค์แล้วทีนี้ไมค์มันใส่การบ่ได้ มันก็เลยบ่มีเสียง อือหือแซ่บมาก
ได้ยินเสียงแม่ไหม
ไม่ได้ยินเลย แซ่บมาก
อืม ข้าวโพด
อือหือ แซ่บมาก อือหือ
ปลาหมึกคำเดียว รู้เรื่องอร่อยมาก
อืม
อืม ไม่ใส่ปลาหมึกกี่ตัว
อืม
อืม ตัวใหญ่คำเดียว
แซ่บมาก อืม
อืม
เจ้าหมวยเรียกเราทำไมวะ
อืม
ไปหาเจ้าหมวยไปมึงเจ้าหมวยเรียกไปทำอะไรนะ
อร่อย
ตั้งแต่เรียกไปดูแผน
ไปไหนนะ
มันเจ้าหมวย เรียกมัน
เหรอเขาคิดถึงเปล่า
อืม
<laughs> กดน้ำ อืมแซ่บ
แซ่บมาก
ว่ะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
น้ำเนี่ย
ไม่ใส่พริกกี่เม็ด อ่ะ
20
อืม
เผ็ดไหม
พริกอะไรพริกสดเหรอ
พริกแดง
ถ้าเป็นพริกแห้งอ่ะ
สวย เออให้อยู่บอกสวย
กันด้วย
ส้มตำวะ ใช่ส้มตำไหม ส้มตำวะ อุ้ย
มีข้าวเอ้ยน้ำไหมแม่
เต้นเต้นเต้น
แซ่บมาก
มันเต้น มันเต้น ไปเอาเกงในห้องน้ำให้คุณมีแฟนในห้องของโนอา
มองในกล้องเหมือนไม่มีปลาหมึกเลยอ่ะมันมีแต่ไข่อะ แต่ในนี้มีปลาหมึกมีปลาหมึกนะคะ
กินน้ำไหน
ลงพระถาดนะลูก ระวังลง
อะไรยำ
ยำปลาหมึก
ใส่ข้าวโพด
แม่กิน
ใส่ข้าวโพดเลย
อร่อยนะ
น้องอาไม่ได้ครับ
มันเผ็ดของน้องอาเผ็ด
น้ำ
อีเฟิร์สมาแผ่น
น้ำมัน
กินน้ำมัน น้ำมันนะ
น้ำหมดแล้ว
กินน้ำมัน
เอาไปยังเอาตรงนี้ไปลูกไปเดี๋ยวน้องมาฟ้า
พูดกันไม่ชัดกินน้ำมัน
มาเลย
ไม่มีไข่สักตัวเลยปลาหมึก
ระวังน้องมาฟ้านะลูก
ยก จับเกสไว้แขนหนึ่งแล้วยกขาให้ย่า จับเกสไว้ ยกขา ยกขาเร็ว ยกขาใส่จริงก่อน
ต้องเอาน้ำใส่
มันยำข้าวโพดเดี๋ยวตุ๊กแกมากัดจกมากัดจูนะลูก
อุ้ย อืม
จับเกสไว้เออจับอย่างนี้แหละอ่ะใส่
เอาน้ำยำใส่ลงไปในปลาหมึกนะคะทุกคน
ใส่เลยนี่
กินพิสดารมาก
ยกอีกข้างนึง
แม่
เกาะเกสไว้
เผ็ดมาก
แม่
เอา
นัวยา
ระวังโดนไฟตัว
เกดยังบอกอิ่มแล้วไง
นี่เลย
ก็แม่บอกให้เกดกินด้วย
อืม อะไรอะครับ
จะร้องไห้แล้ว
หนาว
เผ็ดเหรอ
น้ำมัน
ต้องขอน้ำหน่อย
กินน้ำมันน้ำมันน้ำมัน น้ำมันไม่ใช่น้ำมัน
น้ำมัน
น้องอย่าครับอย่าครับลูก
ไม่เอาไม่เอาหนาวอย่าเอาใหม่บอกกาฟิวเอาใหม่ กาฟิวเอาใหม่ แบบเอาใหม่แบบ เอาใหม่เอาใหม่อย่าไปเอาที่ตู้ไปเอาที่ตู้ตู้หมี
ปลาหมึก หมึกผ้า
ข้าวโพด เนี่ย น้ำยำ
20 เม็ด
พริกบวกรวมกับพริกแห้ง
ถ้ารวมกับพริกแห้งอ่ะ
30เลยมั้ง
เกินเปล่า เห็นแค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยว ต้องเอาน้ำนี่ใส่ไปเลย
แซ่บมาก
ปลาหมึกนี่เหนียว ปลาหมึกนุ่มอร่อยอ๋อปลาหมึกหมดแล้ว
กินผักเลยจ้า
ถ้าเป็นผักตั้งโอ้ มันหอมดี
เผ็ด มาไหวพี่น้อง สิไปละเด้อจ้าเอาละจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้เราก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า เอาพอคลิปใหม่นะจ๊ะน้องสาวคลิปนี้บ๊ายบาย
ไม่ ไม่